One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โกสุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยช่วงเมาหมอยหอยสังนะคะห่างหายไปหลายวันนะคะส่วนมากตอนนี้ก็คลิปสั้นคลิปยาวบ้างธรรมชาติบ้างรอบๆบ้างต้นไม้เปลี่ยนสีใบไม้เปลี่ยนสีฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวมาแล้วธรรมชาติสวยงามโตโต้ก็จะถ่ายให้กันเห็นมุมนู้นมุมนี้ผสมประสานกับนั่งคุยกันแบบนี้ด้วยนะคะวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังคะที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลนะคะดราม่าที่มีคนกลุ่มหนึ่งจะเรียกว่าคนดีหรือว่าเขาดีนะคะเอาว่าคนแล้วกันที่เหยียดคนอีสานเมื่อวานนี้โตโต้ก็ดูหลากหลายคลิปสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวคนที่ชอบเหยียดคนอื่นแล้วคิดว่าตัวเองสูงส่งคิดว่าตัวเองเป็นเทวดาเหาะเหินเดินอากาศก็ว่าได้นะคะคนจะยากดีมีจนสูงต่ำดำเตี้ยผิวขาวผิวดำจะคนประเทศไหนๆเขาก็คือคนเหมือนคุณไม่ใช่ว่าจะเป็นคนอีสานคนเหนือคนใต้คนกรุงเทพคนภาคกลางก็คือคนเหมือนกันที่มาพูดตอนนี้ไม่ว่าไม่ใช่ว่าจะให้ความสำคัญของเขากลุ่มนั้นนะคะตอนนี้เห็นเขาบอกว่าในโลกโซเชียลนะเขาจะไปส่องเฟซส่องอะไรเขาจะไปเปิดวาร์ปจะดูหนังหน้าดูซิว่าเขากลุ่มนี้คือใครกันบ้างตอนนี้ปิดค่ะปิดเฟซปิดอะไรต่างๆหางจุกตูดหายเข้ากลีบเมฆไปแล้วคุณกล้าทำคุณก็ต้องกล้ารับจะหลบจะหลีกจะหนีจะลบเฟซลบอะไรหนีความจริงไปทำไมเมื่อคุณกล้าพูดออกมากล้าว่าคนอีสานออกมากล้าดูถูกเหยียดหยามเขาออกมาขนาดนั้นใช่ไหมคะโตโต้เองก็เป็นคนอีสานคนร้อยเอ็ดพ่อแม่ก็สั่งสอนมาดีนะคะให้มีความขยันอดทนให้เกียรติคนอื่นอย่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่นพ่อแม่ก็เคยสั่งสอนมา และที่พูดก็คือว่าสงสารคนที่เป็นพ่อแม่ของพวกคุณ ของพวกเขาเหล่านั้น ครูบาอาจารย์ที่เคยอบรมสั่งสอนมา แสดงว่าสิ่งที่เขาเหล่านั้นพ่อแม่ที่คลอดพวกคุณออกมาสั่งสอนพวกคุณออกมาครูบาอาจารย์สั่งสอนมาไม่ได้ซึมซับเข้าไปในรอยหยักในสมองของพวกคุณเลยแม้แต่นิดเดียว มีบางตอนบอกว่าคนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ต้นกำเนิดมาจากลิงแต่คนภาคอีสานมาจากสัตว์ตระกูลกินเนื้อพวกไดโนเสาร์เต่าล้านปีสมัยก่อน คุณเอาตรงไหนมาวัด ไม่ใช่ว่าคนคนเดียวนะคะเป็นกลุ่มเลยล่ะค่ะที่พูดแล้วก็เหยียดไปถึงคนดังต่างๆน้องลิซ่าอย่างนี้เอาขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะเขาเป็นคนดังระดับจักรวาลพวกคุณมันแค่ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นเล็บของเขาด้วยซ้ำไปไปพูดถึงเขาทำไมทำไมอยากดังอยากเป็นกระแสหิวแสงหรือว่าอยากได้อะไรจากสังคมถ้ากล้าทำก็ต้องกล้ารับออกมาพูดให้ชัดเจนกับสังคมดูซิว่าพวกคุณเขาเหล่านั้นต้องการอะไรกันแน่หรือว่าป่วยทางจิตถ้าป่วยมันก็ป่วยทั้งกลุ่มแล้วก็มีอีกตอนหนึ่งที่โตโต้เดือดขึ้นมานะคะพ่อแม่คนอีสานส่งเสริมอยากให้ลูกสบายทางลัดอยากให้หาผัวฝรั่งอยากให้หาจับคนรวยหรือว่าไปขายตรงขายตัวต่างประเทศพ่อแม่ของฉันนะคะของโตโต้เองไม่เคยสนับสนุนไม่เคยบอกลูกว่าให้หาผัวฝรั่งและเขาก็ไม่เคยรู้เลยว่าเราจะมีผัวฝรั่งจะเอาผัวฝรั่งสอนให้ลูกอยู่สุขสบายถ้าสอนให้ลูกอยู่สุขสบายจะแหกขาตีลังกาไปทำงานจนได้ผัวฝรั่งจะได้สามีฝรั่งทำไมแล้วเราก็เลือกเองแล้วเราก็อยากได้แฟนฝรั่งเองเราถึงไปทำงานอยู่จุดจุดนั้นเราทำงานโรงแรมทำงานคาเฟ่ต่างๆร้านอาหารต่างๆเขาไม่เคยรู้เลยว่าเราจะทำอะไรเขาให้เกียรติเพราะว่าเขารู้ว่าลูกเราใช้ชีวิตเป็นเอาตัวรอดเป็นเข้าสู่สังคมเป็นวางตัวเป็นเขาไม่เคยมาบอกว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอย่าเหมารวมคุณไม่ใช่เทวดาคุณก็เดินเหินบนดินกินขี้ปี้นอนเหมือนคนอื่นเขาอย่ายกตัวเองมาข่มคนอื่นตราบใดที่คุณยังยืนอยู่บนพื้นแผ่นดินบอกว่าคนอีสานทำไร่ทำนาเกี่ยวข้าวทำข้าวให้พวกคนชั้นสูงกิน สูงขนาดไหนเชียว ถ้าไม่มีข้าว พวกฉันจะกินขนมปังก็ได้ อย่างคำพูดที่พูดออกปากของพวกคุณน่ะ มันไม่สมควรหรอกกินข้าว สมควรกินขี้ค่ะ ไม่อยากจะพูดหยาบแล้วนะสมควรกินขี้แทนข้าวถ้าจะเปรียบเทียบไปกินหญ้ากินอะไร สิงสาราสัตว์มันยังสูงส่งกว่าคุณ คุณคิดว่าคนอีสานเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างนั้นอย่างนี้คำว่าคนกับสัตว์เดรัจฉานมันแตกต่างกัน ไม่มาก คนมีสามัญสำนึก สำนึกดีสำนึกชั่ว สำนึกอะไรต่างๆได้แต่สัตว์เดรัจฉานเขาไม่มีสามัญสำนึกว่าไหนถูกอันไหนผิด แตกต่างกันแค่ตรงนี้เอง พูดแล้วก็เดือดนะครับพี่น้องขา อารมณ์เสีย หลายคนก็คงเป็นเหมือนกันนะคะ ถ้าคนอีสานอยากจะสบายนอนอยู่เฉยๆเขาก็นอนอยู่บ้านแล้วสิเขาจะออกมาสู่โลกสู่สังคมได้เจอ ฝรั่งมังค่าแล้วจะได้ เป็นแฟนฝรั่งได้ยังไงไม่งั้นเขาก็นอนแหกขาตีลังกาอยู่บ้านอยู่อีสานไป ฝรั่งมันไม่ได้เดินเหินไปอีสานไปทุ่งไร่ทุ่งนาไปหาเมียฝรั่งหาผัวฝรั่ง หาไอ้คนไทยที่ ตามท้องไร่ท้องนาตามบ้านหรอกนะถ้าไม่มีความขยันเดินเหินก้าวออกมาจะไปสู่สังคมสู่การทำงาน นี่แหละค่ะ ที่เป็นประเด็นกันเมื่อวานหลากหลายเรื่องนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าเชิญไปจะไม่ไปออกรายการโหนกระแสจะไปรายการ บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น ระดับ ยุโรปอเมริกาต่างๆนะอย่าหวังเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่ใช่ โซนที่เหยียด ความเป็นคน ความเป็นมนุษย์ เท่าเทียมกันหมดเขาถือว่าเป็นคนเหมือนกันหมดจะเพศไหนจะหญิงจะชายจะเกย์จะกระเทยจะยากดีมีจนสูงต่ำดำเตี้ยผิวดำผิวขาวเขาให้เกียรติให้ความเป็นคนเท่าเทียมกันหมดโซนยุโรปโซนอเมริกา มาหาว่ามาแย่งงานมาคนเอเชียมาแย่งงานมาอยู่มานู่นมานี่ สารพัดนะคะ เอาตรงไหนมาวัด มาชี้ว่าคนอีสานคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นเลวคนนี้ชั่วคนออกมา เอาสมองส่วนไหนเอารอยหยักส่วนไหนมาชี้มาวัดความเป็นคนของคนอีสาน นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเดือดน้อยหนึ่งนะคะเหมือนนี้ก็เลยมีเรื่องมาเว้าสู่กันฟังนะคะ พ่อแม่พี่น้องทางอีสานเขายิ่งเป็นคนขยันสอนลูกสอนเต้าให้อดทนให้สู้ฟันฝ่าอุปสรรคให้อยู่ในสังคมได้ดิ้นรนเอาตัวรอดได้ ในทุกๆที่ที่เขาไปอยู่ เขามีแต่สร้างสรรค์สร้างความเฮฮาสร้าง ความสนุกความสนานความบันเทิงความ สร้างอาหารการกินสร้างบ้านสร้างเมืองหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างที่คนอีสานมีความ อดทนต่อสู้และก็ทำ ไม่ใช่ว่าแต่ประเทศไทยนะคะคนอีสานไปอยู่ที่ไหน ก็เป็นเหมือนกัน เราได้นิสัยความอดทน การให้เกียรติคนอื่นการเข้าสังคมต่างๆมาจาก พ่อแม่พี่น้องของเรา ถึงจะรวยจะจนเราก็อยู่กันมาแบบมีความสุข แต่คนกลุ่มนี้ที่อ้างตัวว่าตัวเองเป็นคนนะคะ เขากลุ่มนี้แล้วกัน ที่คิดว่าตัวเองวิเศษกว่าคนอื่นแต่ตอนนี้หางจุกตูดไปแล้วค่ะ ปิดเฟซปิดอะไรหนีไปหมดหนีสังคมไปหมด กล้าทำก็ต้องกล้ายอมรับสิคะออกมาสิ ออกมาชี้แจงว่าที่พูดออกไป เหยียดออกไปหยามคนออกไปแบบนี้ต้องการอะไร ไม่ใช่ว่าปิดหนีไปเลยแบบนี้นะคะ แสดงว่าไม่แน่จริง เห่าอย่างเดียวนะคะ พอเป็นกระแสขึ้นมาหาย อยากได้ อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์อยากได้อันดับหนึ่งของโซเชียล อยากเป็นกระแสอยากหิวแสง อยากได้หน้าได้ตาอันนี้มันไม่ได้หรอกค่ะ มันจะได้จมดินนะสิมันไม่ได้หน้าได้ตาหรอก เห็นในข่าวในโซเชียลมีเดียแล้วไม่ว่าจะเป็นคน ใต้คนเหนือคนภาคกลางภาคไหนเขาก็เดือดเหมือนกัน นะคะ แต่ที่พูดก็คือว่าไม่ไม่ใช่ว่าเราไปเห็นความสำคัญกับกลุ่มนี้ แต่ในนามว่าเราก็เป็นคนอีสานคนหนึ่ง แล้วก็พ่อแม่สั่งสอนอบรมมาดีนะคะ จ้าสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องนี้แหละค่ะมาคุยสู่ทุกคนฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ โมโหนิดนึงนะคะอารมณ์เสือหน่อยนึงนะคะ ถ้าเจอหนังหน้ากันนะคะกลุ่มนี้นะคะ คงไม่ใช้มือนะคะคงใช้เท้ากระทืบไปเลยให้จมพระสุธาไปเลยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยู่ดีมีความสุขจ้า นะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า